ไทยประกันชีวิต รถจักรยานยนต์ Suzuki Next กะทิ 100% ตราอร่อยดี คาเมล่าเบบี้ทูเวย์พาวเดอร์ไบรท์
กลับเข้าสู่รายการชิงช้าสวรรค์นะคะ กับช่วงนี้ โอ้โหบางกอก
โอ้โหบางกอก
ตอนนี้นะคะอยู่ในบรรยากาศค่ะของการชิงแชมป์ฤดูร้อนปีที่ 7 นะคะ มาแล้วค่ะมาแล้วเป็นรอบเพลงช้าค่ะ
นั่นคือโรงเรียนพนมทวนชนูปถัมภ์จากจังหวัดกาญจนบุรีอันนี้นักร้องนำนี่เขาไม่ธรรมดาฝีไม้ลายมือแฟนคลับเยอะแยะมากมายเลย
ค่ะและอีกหนึ่งโรงเรียนนะคะโรงเรียนพระปฐมวิทยาลัยจากจังหวัดนครปฐมค่ะ
ครับผมวันนี้เราก็จะไปดูสองโรงเรียนนี่เหรอว่าเขาเป็นยังไงทำยังไง
วันนี้มีพิเศษกว่าค่ะ
พิเศษอะไรเนี่ย
จุ้ยเนี่ยจะเดินออกนอกสถานที่เองจะพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวเองเลย
หมายถึงจะพาน้องๆไปเที่ยวเนี่ยนะ
ใช่ค่ะแต่ว่าเป็นน้องๆตัวเล็กๆนะ
ไปเที่ยวที่ไหนอะบอกหน่อยได้ไหม
ยังบอกไม่ได้ว่าเป็นที่ไหนนะคะเดี๋ยวไม่สนุกแต่ว่าไปดูกันเลยกับช่วงนี้ดีกว่า
โอ้โหบางกอก
คุณผู้ชมค่ะจุ๋ยพาน้องๆค่ะจากโรงเรียนนะคะสาธิตเทศบาลค่ะบ้านเชตวันจากจังหวัดแพร่นะคะมาดูงานต่างๆนะคะวันนี้ที่เห็นอยู่ข้างหลังนะคะเป็นผลิตภัณฑ์และก็สินค้าค่ะจากโครงการสายใยรักแห่งครอบครัวนะคะปีนี้เป็นปีที่6นะคะเราได้รวมนะคะสินค้าและผลิตภัณฑ์ต่างๆจากศิลปาชีพ904นะคะและที่เราเห็นเนี่ยมาจากหลายๆจังหวัดเลยค่ะวันนี้วันเดียวได้ดูครบเลยไปดูกันเลยไหมคะ ไปดูกันเลยค่ะมีแต่ของ มีหลายประเภทนะคะเป็นงานฝีมือก็มีเป็นดอกไม้หรือว่าจะเป็นผ้านะคะ กระเป๋านะคะ หัตถกรรมต่างๆเรียกได้ว่างานแบบ ละเอียดมากนะคะย่านลิเภาอะไรเงี้ยค่ะอาจารย์ค่ะถ้าอาจารย์ถูกใจแบบนี้นะคะรวมถึงคุณผู้ชมด้วยนะคะไปกันให้ได้นะคะที่งานมหกรรม6ปีนะคะโครงการสายใยรักแห่งครอบครัวค่ะคนไทยค่ะต้องอุดหนุนสินค้าไทยนะคะและคุณภาพงานฝีมือดีๆแบบนี้ต้องไปกันนะคะพวกเราต้องลาไปก่อนเนาะสำหรับโอ้โหบางกอกบ๊ายบายค่ะ
ตอนนี้เราไปสนุกกัน
แผ่นดินไทยไม่เคยไร้
ต่อไปอนาคตจะเป็นดาวรุ่งในอนาคตได้ดีมากๆเลยเพราะว่าหนูมีเนื้อเสียงเป็นพระเอก
ที่ปริน เย็นกล้าว